สวัสดีค่ะ หนังสือที่นำมาแนะนำในวันนี้ เป็นหนังสือขายดี bestseller ในเกาหลีและญี่ปุ่น และยังเป็นหนังสือที่คุณคิมแทฮยอง หรือที่รู้จักดีในชื่อว่า วี BTS บอยแบนด์ชื่อดังของเกาหลีก็อ่านด้วย ซึ่งผู้เขียนหนังสือก็ได้เขียนคำขอบคุณถึงวง BTS ด้วยค่ะ หนังสือเล่มนี้ก็คือหนังสือที่มีชื่อในภาษาเกาหลีว่า มาเลเนคง เขียนโดยคุณชินโดฮอน และคุณยุนนารู แปลเป็นภาษาไทยชื่อว่า พลังภายในคำพูด โดยคุณสิริกรสังขพันธ์ และจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์อมรินทร์ฮาวทู นอกจากชื่อหนังสือแล้ว บทหน้าปกหนังสือยังมีข้อความว่า ซารามึน กือรอดังกีนึน ทงซอยัง โคจอเนฮวาซุล ซึ่งหนังสือฉบับภาษาไทยก็ได้แปลและขยายความไว้ว่า ศาสตร์และศิลป์ของการเลือกใช้ถ้อยคำจากปราชญ์ตะวันตกถึงตะวันออก ที่จะทำให้คำพูดของคุณส่งอิทธิพลล้ำลึกและตราตรึงอยู่ในใจผู้คนไม่รู้ลืม ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ได้กล่าวไว้ว่า การพูดได้ดีไม่ได้หมายความถึงความเชี่ยวชาญในการใช้วาทศิลป์เท่านั้น แต่รวมไปถึงการพิจารณาตัวเองอย่างไม่มีวันสิ้นสุด ทุ่มเทเอาใจใส่และเข้าใจผู้อื่น รวมทั้งความสามารถในการอ่านสถานการณ์ต่างๆอีกด้วย และกระบวนการแห่งความพยายามที่จะไปให้ถึงจุดนั้นก็คือการเรียนรู้คำพูด ดังนั้นหนังสือพลังภายในคำพูด จึงเป็นหนังสือที่เกิดจากการค้นคว้าวิชามนุษยศาสตร์ โดยเฉพาะผลงานอันทรงคุณค่าของทั้งตะวันออกและตะวันตก รวมถึงสติปัญญาจากคำพูดของนักปราชญ์จนตกผลึกได้เป็นขั้นตอนการฝึกฝนตัวเองในกระบวนการปรับคำพูด 8 ขั้นตอน ขั้นที่ 1 การฝึกฝน ผู้เขียนบอกเอาไว้ว่าการฝึกฝนจะต้องเริ่มจากการสร้างภาชนะใส่คำพูด ถ้ามีภาชนะใส่น้ำวางไว้ แล้วพยายามเปลี่ยนรูปร่างของน้ำก็เสียแรงเปล่า แต่ต้องเปลี่ยนภาชนะ คำพูดก็เช่นเดียวกัน ต้องเปลี่ยนภาชนะใส่คำพูดก่อน คำพูดจึงจะเปลี่ยนตาม ถ้าอยากพูดถ้อยคำล้ำลึก ก็ต้องเป็นคนล้ำลึก ถ้าอยากพูดคำน่าเชื่อถือ ก็ต้องเป็นคนน่าเชื่อถือ ดังนั้นการเรียนรู้การพูดขั้นแรก จึงเริ่มต้นจากการรักและเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง สร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง คนที่ไม่รักตัวเองก็ไม่สามารถที่จะรักคนอื่นได้ คนที่ไม่รู้จักคุณค่าของตนเอง ก็ไม่สามารถรู้จักคุณค่าของคนอื่นเช่นกัน จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องเริ่มฝึกการพูดจากความรักและความเข้าใจตนเอง นอกจากนี้ยังต้องรู้จักจัดการความรู้สึกภายในใจ รู้จักสังเกตและควบคุมอารมณ์ของตนเองต่อเรื่องราวที่กำลังเผชิญอยู่ในขณะนั้น ขั้นที่ 2 ทัศนคติ ซองแดจุง นักปราชญ์ในยุคโชซอน เคยกล่าวไว้ว่า คนที่สภาพจิตใจไม่สมบูรณ์จะพูดจาสับสน คนที่ไม่มีทัศนคติจะพูดจาว่างเปล่า และขงจื้อนักปราชญ์ชาวจีน ถึงแม้ว่าจะเสียชีวิตไปนานแล้ว แต่ปรัชญาของขงจื้อก็ยังคงเปี่ยมไปด้วยพลัง เพราะว่าขงจื้อมีทัศนคติที่แตกต่างจากคนอื่นนั่นเองค่ะ บูซ่างนักปราชญ์ชาวจีน ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของขงจื้อ บอกว่าหากต้องการจะสร้างทัศนคติใหม่ ต้องใช้ความพยายามจากการเรียนรู้4วิธี ได้แก่ 1. เรียนรู้อย่างกว้างขวาง คือการขยายขอบเขตระบบความรู้ที่ตัวเองมีอยู่ 2. จดจำความหมายให้ลึกซึ้ง คือการสร้างความกล้าหาญอย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่จะไม่หวั่นไหวไปตามแรงกดดันภายนอก 3. สอบถามอย่างใคร่รู้ คือการมีความคิดเชิงวิพากษ์ เปลี่ยนประโยคบอกเล่าให้เป็นประโยคคำถาม 4. คิดจากรอบข้างก่อน คือเริ่มพิจารณาตัวเราเองกับคนรอบข้างโดยละเอียด ก่อนที่จะไปคำนึงถึงระดับโลก ขั้นที่ 3 สติปัญญา เวลาที่เราพูด สิ่งที่สำคัญกว่ารูปแบบก็คือเนื้อหา การพูดเนื้อหาได้อย่างลึกซึ้งก็คือสติปัญญา นักปรัชญามักจะชอบวิเคราะห์สิ่งต่างๆ แต่สิ่งสำคัญก็คือการวิเคราะห์เพื่อการเปลี่ยนแปลง ถ้าต้องการจะเปลี่ยนสิ่งใดก็ต้องวิเคราะห์ก่อน ภาษาก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ก็ต้องวิเคราะห์ภาษาที่สื่อสารออกมา ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของผู้อื่น ก็ต้องวิเคราะห์ภาษาระหว่างตัวเรากับเขาก่อน แม้ว่าการวิเคราะห์อาจจะไม่ช่วยแก้ปัญหาได้ทั้งหมด แต่ถ้าไม่วิเคราะห์ก็จะไม่เจอวิธีแก้ปัญหา เมื่อรู้จักการคิดวิเคราะห์ สติปัญญาของเราก็จะพัฒนาขึ้นด้วยค่ะ ขั้นที่ 4 ความคิดสร้างสรรค์ ยุคนี้เป็นยุคที่ต้องการความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ในทางภาษาก็เช่นเดียวกัน คำพูดที่มีความคิดสร้างสรรค์จะดึงดูดใจผู้อื่น การต่อยอดก็ถือเป็นความคิดสร้างสรรค์ การเอ่ยคำชมในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ก็สร้างความประทับใจได้ คำพูดที่เพิ่งจะเริ่มสร้างสรรค์ ถึงแม้จะไม่สละสลวย แต่ก็สามารถกระตุ้นจิตใจผู้ฟังได้ค่ะ ในตัวเรามีพลังไร้ขีดจำกัดอยู่ ถ้าเราต้องการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเราเองก่อน ต้องกล้าที่จะละทิ้งของเดิมๆ วางความดื้อรั้นและความต่อต้านลง แล้วเดินออกไปเจอสิ่งใหม่ ในตอนนั้นเองที่กระบวนทัศน์ทางความคิดและภาษาของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไป และส่งผลให้หลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยค่ะ ขั้นที่ 5 การฟัง สิ่งที่จะเปิดใจคู่สนทนาได้ดีมากกว่าการพูด ก็คือการตั้งใจฟังอย่างเต็มที่ และที่จริงแล้ว เราต้องฟังก่อนจึงจะพูดได้ดี เพราะเมื่อเราตั้งใจฟังก็จะเข้าใจอีกฝ่ายได้ และสามารถเลือกใช้คำพูดที่ดีได้ บนพื้นฐานของการเข้าใจผู้อื่น การฟังคือการเป็นกระจกให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง ทำให้อีกฝ่ายรู้ถึงอารมณ์หรือสถานการณ์ที่ตัวเขาเองก็อาจจะไม่ทันได้รับรู้ และเราเองก็ได้มองสถานการณ์ด้วยมุมมองของคนนอกด้วย การฟังจึงไม่ใช่เพียงแค่ฟังเฉยๆเท่านั้น เพราะการฟังเพียงผิวเผินไม่สามารถเข้าใจความหมายที่แท้จริงได้ เราจึงต้องใช้ทั้งหูและใจในการรับฟังค่ะ ขั้นที่ 6 คำถาม คำถามเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความเปลี่ยนแปลง และเป็นการรักษาความเข้าใจซึ่งกันและกัน คำถามเป็นวิธีการรักษาอำนาจ และในขณะเดียวกันก็เป็นเครื่องมือพลิกขั้วอำนาจด้วย เช่น คำถามของผู้อาวุโสอาจจะเป็นแรงกดดันให้กับผู้น้อย ดังนั้นท่าทีและคำถามของผู้อาวุโสก็ควรจะอ่อนโยน ทำให้ผู้รับคำถามไม่หนักใจ และกล้าเปิดเผยความคิดเห็นของตนเองได้ การดึงคำถามออกมาจากผู้อื่นก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกันค่ะ เราจึงต้องเป็นคนที่ถามคำถามเก่ง และรับคำถามได้ดี เมื่อคำถามรับส่งกันไปมาได้ดี ก็จะทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดี พลังของคำถามก็ส่งผลต่อการอภิปรายและการสนทนาด้วยค่ะ ขั้นที่ 7 วาทศิลป์ ฟรานซิส เบคอน นักปรัชญาและนักการเมืองชาวอังกฤษ ได้กล่าวไว้ว่า วิธีการที่ชัดเจนที่สุดที่จะมีอำนาจนำทางในบทสนทนาได้ ก็คือการรับหน้าที่เป็นผู้ให้โอกาสอีกฝ่ายพูด ปรับบทสนทนา และพาข้ามไปยังประเด็นอื่นๆได้ แล้วคนนั้นจะสามารถนำบทสนทนาได้ ในรายการสนทนาหรืออภิปรายต่างๆ ผู้ร่วมสนทนาหรือผู้อภิปรายมักจะได้พูดเยอะและเป็นที่สนใจ ส่วนพิธีกรถึงแม้จะฟังมากกว่าพูด หรือถามบ้างตามความเหมาะสม แต่พิธีกรก็ยังเป็นผู้มีอำนาจในการสนทนาหรือการอภิปรายนั้นมากกว่า เพราะพิธีกรทำหน้าที่จัดระเบียบการสนทนา และเป็นผู้เปลี่ยนแปลงประเด็นต่างๆ คนส่วนใหญ่มักจะชอบพูดมากกว่าฟัง เพราะต้องการที่จะแสดงออกถึงความรู้สึกภายในจิตใจตัวเอง ดังนั้นถ้าเราเป็นผู้ที่ได้คลายความต้องการที่จะพูดของผู้อื่นได้ คนคนนั้นก็จะพอใจและจะรู้สึกดีต่อเรา ขั้นที่ 8 ความเป็นอิสระ ม่อจื้อนักปราชญ์ชาวจีน ได้กล่าวว่าคำพูดมีหลักการ3อย่างคือ 1. มีการตรวจพิจารณาคิดให้ลึกซึ้งก่อนที่จะพูดออกมา เพราะคำพูดที่ออกมาอย่างไม่กลั่นกรอง จะทำร้ายทั้งตัวเราและผู้อื่น 2. มีเหตุมีผล คำที่พูดออกมาต้องมีเหตุผลอิงตามความจริงจึงจะมีความหมาย 3. มีการปฏิบัติจริง คือต้องปฏิบัติตามคำพูดนั้นได้จริง คนที่พูดตามเจตนาที่แท้จริง และปฏิบัติตามที่พูดจะเป็นคนอิสระ เหมือนคนที่ชอบฟังเพลง ก็จะไม่ได้บังคับให้ตัวเองฟังเพลง การพูดก็เช่นกัน คนที่เป็นอิสระจะกล่าวเสียงภายในตัวออกมา และทำตามเสียงนั้นจริง พูดตามที่อยากพูด รักษาคำพูดตามที่อยากรักษา จึงจะเป็นอิสระ และจะได้ความสุขจากสิ่งนั้นอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ นอกจากขั้นตอนของการเรียนรู้การพูดทั้ง 8 ขั้นตอนแล้ว ในบทสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้ ก็ยังมีตัวอย่างเรื่องราว บทสนทนา หรือคำพูดของนักปราชญ์ที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ เป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงพลังภายในคำพูด เช่น บทสนทนาของพระศากยมุนี หรือพระพุทธเจ้าที่ตรัสกับพระอานนท์ก่อนที่จะปรินิพพาน คำพูดของพระเยซูในสถานการณ์บีบคั้นที่ถูกบังคับให้ต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง คำถามของซุงซัน พระภิกษุชาวเกาหลีที่ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสี่พระอรหันต์แห่งศตวรรษที่ 20 และยังมีคำพูดของนักปราชญ์ท่านอื่นๆอีกหลายท่าน หนังสือพลังภายในคำพูดเล่มนี้จึงเป็นหนังสือที่มีคุณค่าและเป็นอีกหนึ่งเล่มที่อ่านแล้วต้องอ่านซ้ำค่ะ คำศัพท์ภาษาเกาหลีน่ารู้
말의 내공, 사람을 끌어당기는 동서양 고전의 화술. 말,
คำพูด
동양,
ตะวันออก
서양,
ตะวันตก
고전,
ผลงานทรงคุณค่า
화술,
วาทศิลป์
끌어당기다.
ดึงดูดความสนใจ ขอให้สนุกกับการอ่านหนังสือและการเรียนภาษาเกาหลีนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ